การที่ลูกศิษย์วัดเส้าหลินจะได้กินอาหารนั้น พวกเขาจำเป็นที่จะต้องเหยียบท่อนซุงที่ลอยน้ำเพื่อที่จะไปยังโรงอาหาร โดยห้ามไม่ให้เสื้อเปียกแม้แต่นิดเดียว ซานผู้ที่เพิ่งเป็นศิษย์สำนักได้ไม่นาน คิดว่าเป็นเรื่องกล้วยๆแต่ทันทีที่เขาเหยียบลงไป เขาก็เสียสมดุลแล้วจมลงสนามทันที เขาจึงรีบเปลี่ยนเสื้อ แต่เมื่อซานไปถึงที่โรงอาหาร ข้าวต้มในถังก็หมดไปเสียแล้ว โดยศิษย์คนอื่นเพราะว่าเขานั้นไม่รู้กฎของที่นี่ เจ้าอาวาสจึงเติมข้าวต้มใส่ถ้วยให้เขา และใช้ให้กินบนท่อนซุง แต่เขาก็ไม่สามารถทรงตัวให้นิ่งได้ ตกดึกเขาเจอถังไม้ จึงลองใช้มันฝึกการทรงตัวดู โดยการย่ำกับถังที่กลิ้งไป หลังจากที่พลาดอยู่หลายครั้ง ซานก็สามารถทรงตัวได้ และวันนี้ทุกคนเตรียมที่จะดูเขาพลาด แต่เขาก็ทรงตัวได้อย่างชำนาญด้วยขาเพียงข้างเดียว และกระโดดเปลี่ยนขาอีกข้างกลางอากาศอย่างง่ายดาย เจ้าอาวาสที่เห็นพอใจเป็นอย่างมาก ต่อมาเลยฝึกเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับซาน โดยเอามีดมาติดใต้แขนของเขา และให้แบกถังน้ำ ถ้าลดระดับมันลงเมื่อไหร่เขาก็จะถูกมีดแทงทันที